สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นัทมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อหานัทได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันและทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมก่อนโฉมไม่ได้เชนนะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 5กไก่คระคัง 3789 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ น็อต5รูนะโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางขอบ 16 นะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะ จุดเป็นอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ซื้อรถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานนะคะ เพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้ 2 จุดกันเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 195,032 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะสามารถเปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ สวยๆกันเลยนะคันนี้นะคะฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะฝ้าเพดานสวยๆกันเลยนะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันได้เลยนะ รับรองว่าซื้อรถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้กว้างๆนั่งสบายๆนะคะคันนี้นะคะจะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะคะกว้างๆกันเลยนะบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ 4-5 ใบเลยนะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของอุปกรณ์แม่แรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้ออะไหล่เดี๋ยวเราเอามาใส่ให้นะคะ ด้านล่างนะไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ รับรองเรื่องของการจมน้ำมาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะรอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดอีกเช่นกันนะคะ ขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ รับประกันได้เลยว่าลูกค้านะคะได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวนัทนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยจุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นอีกเช่นกันนะคะสำหรับหัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดเห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆกันเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 กลางๆนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ